สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในคราวนี้เราก็ยังอยู่กันในอีเวนต์เอ่ออะไรนะ Ladder War ประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้นะฮะอ่าฟังดูว่าเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นี่ก็ดูแบบเหมือนห่างหายไปนานนะฮะก็ขออภัยด้วยนะฮะติดหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นเอ่ออะไรนะบางทีตัว replay ก็เปิดไม่ได้นะครับประมาณนั้นอ่ะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราอยู่กับคุณ Dark Nage the Best นะฮะซึ่งปกติเล่นพันธมิตรนะฮะแต่ว่าคราวนี้เขาเล่นเป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยนะสีน้ำเงินซะด้วยนะครับอ่าอยู่ฝั่งซ้ายนะส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับคุณ The Final Boss นะฮะเล่นเป็นพันธมิตรนะครับสีเหลืองนะฮะอ่าอยู่ฝั่งขวานะใน map Infinity Isle นะครับซึ่งตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินสร้างแมลงปอออกมาได้แล้วโอ้โหอ่าอะไรนะตามจังหวะดีมากนะฮะ timing เป๊ะสุดๆเลยนะครับในการใช้แมลงปอมา harassment นะฮะอืมจริงๆเอามาก่อนนี่คือเพื่อที่จะทำให้รถเก็บแร่มันเอ่อวิ่งช้าลงนะแต่ว่าสุดท้ายก็ถูกทำลายไปนะฮะอ่าอ๋อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะอันนี้เป็นเอ่ออีเวนต์แข่งขันแล้วก็อยู่ในรอบอ่า semi-final นะฮะอันนี้เป็นคู่แรกนะที่ผมออกมา cast นะครับซึ่งอันนี้ผม spoil เลยนะมีสองคู่นะครับสำหรับเออใช่นะสองคู่นะฮะสำหรับอ่ารอบนี้นะ semi แบบทุยดินพันกัน semi-final เป็น semi-final เออเป็นอะไรวะเนี่ยขอโทษนะขอโทษมันแก้ไม่หายนะอาการลิ้นพันกันแต่ว่าตอนนี้นี่ฝั่งสีเออสีเหลืองเอ้ยเอา Cryocopter ย่อส่วน เอ็ม ซี วี แล้วบินไปไหนฮะจังหวะนี้แล้ว copter อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่นะฮะมาแช่แข็งเรียบร้อยครับแล้วยังไง Vindicator ย่อนระเบิดลงไปตุ้มแล้วนะโอ้โห Cryocopter rush ฝั่งสีเหลืองจังหวะนี้นี่คือกะจะเอา เอ็ม ซี วี ไปกลางหน้าบ้านเขาเหรอฮะว้าวตรงนี้แต่ว่าเขามีโรงรถแล้วนะขึ้นโอเคนึกว่าขึ้น tier สองแต่เป็นสร้างเทงูอยู่นะตรงนี้ว่าไง เอ็ม ซี วี คืนสภาพแล้วเรียบร้อยนะฮะอือหือถึงกับต้องสร้างรั้วขึ้นมาเลยนะครับเพื่ออะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่าฝั่งสีฝั่งสีเหลืองในเล่นแปลกๆนะฮะ The Final Boss อันนี้เป็นเอ่อผู้เล่นที่ผมเพิ่งเคยเจอชื่อนะฮะน่าจะเพิ่งเข้ามาใหม่นะในอีเวนต์นี้แล้วเขาทำอะไรเนี่ยครับเป็นวงกลมอ๋อจะมารอเหยียบเทงูนะฮะคือถ้าเทงูออกมาปุ๊บนี่โดนเหยียบแน่นอนประมาณนี้นะฮะอือหือแล้วยังไงตรงนี้บ่อน้ำมันเอาโดนแช่แข็งอยู่นะฮะเฮลิคอปเตอร์นี้การโจมตีของมันนี่ไม่ทำ damage นะฮะมันมันแค่ทำ stun แล้วก็ทำให้ศัตรูเอ่อกรอบนะฮะใช้คำนี้แล้วกันนะฮะตรงนี้มันครับถอยมายิงอื้อหือ วี เอ็กซ์ อุ้ยแปลงร่างขึ้นฟ้าได้ทันผมว่าฝั่งสีเหลืองอาจจะต้อง จี จี นะฮะเออ อ่าแล้วยังไงครับ ก็วิ่งหนีนะฮะ โอ้โห จังหวะนี้ เฮ้ย อพอลโลเข้าไปเคลียร์หน่อยฮะ ไม่ได้นะ โอ้ มีป้อมนะฮะ เรียบร้อยครับ ฝั่งสีเหลืองกาเจ้า เอ็ม ซี วี มาเหยียบนะฮะ แต่ไม่ได้นะครับ อ่า เมื่อกี้อย่างที่เราเห็นนะ ถ้าหากว่ามันมีอะไรขวางทางอยู่ใน unit มันจะออกมาด้านข้างอย่างนี้นะฮะ เออ ก็ถือว่า ไม่ประสบผลสำเร็จนะฮะ ก็ต้องดึงลงน้ำนะครับ ยังดีนะฮะที่แค่เลือด เลือดแค่เป็นสีเหลืองนะ ถ้าเป็นสีแดงนี่คือ speed ลดลงมากๆนะฮะ มันจะเสียเปรียบกว่านี้เยอะเลยนะ แล้วตรงนี้เอาบ่อน้ำมันอีกนะฮะ แล้วฝั่งสีเหลืองคุณไม่ยึดเหรอครับ โอ้โห ทำลายทิ้งเลยนะฮะ อย่างนี้นะครับ Vindicator มาทิ้งลงไปหนึ่งลูกเรียบร้อย อืม นี่ขนาดแช่แข็งอยู่นะฮะ แต่ว่าพอระเบิดตู้มนี่ก็มีประกายไฟออกมานะฮะ อ่า เพราะมันเป็นบ่อน้ำมันนะ น้ำมันระเบิดตุ้มตามอยู่แล้วนะฮะ น้ำมันเป็นวัตถุไวไฟนะ อ่า เป็นวัตถุที่ปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ ถุยไม่ใช่นะฮะ คนละไวไฟ อ่า ฝั่งสีเหลืองบินเข้ามาอีกนะครับ สีน้ำเงินก็ โอ้โห มี วี เอ็กซ์ ไว้คุ้มกันบ้านอยู่นะ และตอนนี้รู้สึกว่าเงินจะไม่พอนะครับ ต้องขาย เอ็ม ซี วี ทิ้งเลยนะ ตอนนี้โรงเก็บแร่ก็เหลืออยู่โรงเดียวด้วย บ่อน้ำมันก็ไม่มีอีกนะ โอ้โห โดนทิ้งระเบิดลงไปนะครับ แตกตุ้ม ผมว่า วี เอ็กซ์ นี่ขึ้นฟ้าก็ไม่ได้ด้วยนะฮะ อยู่บนพื้นก็จะโดน Vindicator drop ใส่นะฮะ โอ้โห ยากเลย แล้วตรงนี้ฝั่งสีเหลืองยังอยู่นะครับ ขยายฐานเพิ่มเติมนะ ตรงนี้โรงเก็บแร่โรงที่สอง สร้างตรงนี้ ส่วนตรงนี้ไม่มีแล้ว ไม่รู้ว่าขายทิ้งหรือเปล่านะ แต่ว่าที่แน่ยังตรงนี้เอายังไงครับเนี่ย เทงุมาแล้ว อย่างนี้โดดลงพื้น drop ลงพื้น อุ้ย เฮ้ย รถเก็บแร่เหยียบได้นะ ได้ไหม เอาไม่เหยียบนะฮะ อ๋อ ส่งแร่ก่อน โอเค มาเหยียบแล้ว แล้วก็ตูมนะครับ Dishonorable Discharge ทำ splash damage เพิ่มเติม แต่รู้สึกว่าจะเข้าไม่เยอะเท่าไหร่นะ นิดเดียว จริงๆ เอ่อ สนามบินนี่ควรมาสร้างจุดนี้นะฮะ เนี่ยคุณจะได้ซ่อมรถเก็บแร่ด้วยนะ ในกรณีที่คุณอยากสร้างข้างๆโรงเก็บแร่นะ เออ ตรงนี้ว่าไงครับ โอ้โห สงครามน่านฟ้าเทงุร่วงไปแล้วสองครับ เรียบร้อยครับ Dark Nage กดยอมแพ้นะฮะ อื้อหือ <coughs> The Final Boss อาจจะเป็นม้ามืดนะฮะ อ่า โอเค เอ่อ ในตาแรกนี้ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ The Final Boss ฝั่งสีเหลืองนะฮะ โอ้โห แล้วคุณดูจำนวน unit ฝั่งสีน้ำเงินนี่คือเยอะนะ แต่ว่าสุดท้ายก็แพ้นะ อ่า บางทีก็ต้องดูด้วยนะว่าศัตรูเขาแก้ทางได้หรือเปล่านะ ไม่ใช่แบบสร้างกองทัพมาเยอะแล้วจะบุกไปทีเดียวชนะเลยนะ ไม่ มันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปนะ อ่า ทรัพยากรนี้นี่สำคัญนะฮะ อ่า แล้วก็สุดท้ายก็ <laughs> เป็นฝั่งสีน้ำเงินนะฮะที่นำแต่ก็แพ้นะฮะ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ ไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะครับ อ่า มาต่อกันในตาที่สองนะครับ ตานี้นะคุณ Dark Nage The Best นะฮะ อยู่ฝั่งซ้ายล่างนะครับ ส่วน The Final Boss คู่ต่อสู้ของเขาอยู่ฝั่งขวาบนนะ ซึ่งตอนนี้ ตอนนี้ทุย <laughs> ซึ่งตอนนี้เล่นเป็นพันธมิตรสีแดงนะฮะ อ่า คิดว่าคุณ Final Boss น่าจะกดสุ่มสีไปเรื่อยๆนะ ดูทรงแล้วเพราะว่าปกติแล้วผู้เล่นเนี่ยถ้าหากว่าเล่นสีใดสีหนึ่งเนี่ยก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะไม่เปลี่ยนนะครับอย่างเช่น Dark Age นะฮะ คงคอนเซปต์เดิมเลยนะฮะเล่นสีน้ำเงินอย่างเดียวนะ หรือไม่ก็คุณ Green Alert นะฮะเล่นสีเขียวอะไรเงี้ยยกเว้นแต่ว่าจะเจอ ศัตรูที่แบบเขาเลือกสีของตัวเองไปก่อนหน้านี้นะก็ต้องจำใจเลือกสีอื่นไปนะฮะประมาณนั้น แต่ตอนนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Battle Base Beta นะฮะ <coughs> ซึ่งตอนนี้คุณ Dark Nate คะแนนตามอยู่ศูนย์ต่อหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ The Final Boss มาแล้วนะครับ Air Base ที่แปลว่าสนามบินไม่ใช่สิ เออฐานทัพอากาศนะ <coughs> ขออภัยนะเสียงเปลี่ยนนิดหน่อยนะ อากาศเปลี่ยนจะบอกว่าอากาศเปลี่ยนก็ไม่เชิงนะคือแบบผมอยู่ในที่ที่แบบอุณหภูมิมันต่างกันบ่อยไปหน่อยนะฮะ อยู่ในห้องแอร์บ้างอะไรอย่างงี้พอออกมาข้างนอกนี่ก็โดน ความร้อนจาก ดวงอาทิตย์แผดเผานะนั่นแหละอุณหภูมิเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะก็เลยมีอาการเหมือนจะเป็นไข้นะแต่ก็ ได้อยู่นะภาคได้อยู่นะครับไม่ได้เสียนะหายอะไรมากนะฮะแล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงขึ้น tier สองอย่างไวเลยนะฮะทำ helicopter rush อีกแล้วนะครับแล้วตรงนี้ว่าไงครับ เอ็ม ซี วี พับเก็บอ๋อแล้วก็ออกด้านหลังนะ นึกว่าจะเหยียบกำแพงตัวเองออกด้านหน้าอย่างนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่ โอเคลงน้ำไปแล้วตูมเรียบร้อยนะฮะอ่า ปล่อยผ้ายางออกมานะครับเพื่อเพื่อทุยเพื่อการลอยตัวนะฮะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินว่าไงเอาทหารเข้าตึกนะฮะอ่า ตรงนี้ สีแดงมาถึงแล้วนะมีอพอลโล มาด้วยนะครับแล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่จำใจต้องสร้าง Defender วี เอ็กซ์ นะฮะที่เป็นป้อมปืนนะฮะ ป้อมปืนอ่าสองระบบนะครับ เป็นปืนกลต่อต้านภาคพื้นดินและจรวดต่อต้านอากาศยานนะฮะ แต่ตอนนี้โดนแช่แข็งไปอยู่ไม่ทันนะครับโอ้โหกด นิดเดียวเองนิดเดียวเองจริงๆจริงๆเลยนะฮะ <coughs> โอเคกดขายได้ทันอยู่นะฮะนึกว่าจะไม่กดขายซะแล้วนะฮะ ในกรณีนี้เนี่ยถ้าหากว่าโดนแช่แข็ง ในช่วงต้นเกมแบบนี้เนี่ยรูปเกมเนี่ยอ่านง่ายมากนะยังไงก็แตกนะครับขายทิ้งดีกว่านะอย่างน้อยก็ได้เงินคืนนะอู้ฝั่งสีน้ำเงิน ยึดบ่อน้ำมันสองบ่อเลยเหรอ โอ้โหอย่าบอกนะว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย โอ้โหยังนะฮะยังยังเพราะฝั่งสีน้ำเงินเขาสร้าง Striker วี เอ็กซ์ ออกมาแล้วนะฝั่งสีแดงก็ต้องถอยกลับก่อนนะแต่ตรงนี้ ไม่มีอะไรคุ้มกันนะฮะ พังแน่นอนครับอ่า ส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดงขยายฐานลงน้ำแล้วนะฮะโรงถลุงแร่ มาแล้วนะครับ Construction Yard ก็อยู่นี่นะ อืม แล้วยังไงต่อครับ ก็สีน้ำเงินก็โดนแช่แข็งเรียบร้อยนะฮะอ่า Vindicator ต้องบินมาทิ้งระเบิดใส่แล้วนะโอเค Take off แล้วนะฮะพังแน่นอนเป็นวิธีการตัดกำลังทรัพย์ของศัตรูนะ แต่ว่าจริงๆนี่ควรที่จะสร้าง Engineer มายึดนะแต่เหมือนกับว่าฝั่งสีแดงนี่เขาจะ อ่าต้องต้องการที่จะโฟกัสไปที่กองทัพอากาศนะฮะก็เลยต้องเก็บเงินไว้นะ <coughs> เพราะว่าสร้างโรงทหาร โรงทหารโรงหนึ่งก็ห้าร้อย Engineer อีกห้าร้อยทั้งหมดเป็น หนึ่งพัน นะ นั่นแหละ ก็เงิน หนึ่งพัน นี้มาลงกับทัพอากาศดีกว่านะฮะประมาณนั้น นะครับผม <coughs> ส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็บินไปบินมาอย่างนี้นะ ออกจากบ้านไม่ได้นะครับ อืม แล้วก็ต้องใช้วิธีการขยายฐานลงน้ำด้วยนะ เอ้าไม่ลงนะ โอเคลง มาตรงนี้แน่นอนครับ อืม แต่คงไม่มาถึงนี่นะ เออ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่ข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือเขากระจายตัวทหารนะ เข้าประจำตึกบริเวณนี้เลยนะ อืม ลักษณะนี้จะเหมือนกับ เอ่อ เผ่าเซิร์กในเกม StarCraft สอง นะ ที่เอา Overlord ไปกระจายตัวนะ แล้วทำไมธงมันอยู่ตรงนี้วะเนี่ย เพื่อเปิด map นะฮะ อืม ตอนนี้ว่าไงครับ วี เอ็กซ์ เข้ามา โอ้โห ต้องถอยก่อนนะ ตรงนี้มีเจ็ตเทงุด้วย ฝั่งสีแดงก็เข้าไม่ได้นะ เข้าไม่ยอมเข้าสักทีนะ จังหวะนี้ เอาจริงๆนี่ ผมว่ากองทัพสีแดงนี่สามารถที่จะล้มกองทัพสีน้ำเงินเท่าที่เห็นด้วยตาเมื่อกี้ได้เลยนะ แล้วตรงนี้ โอ้โห โรงเก็บแร่ โดนแช่แข็งอยู่นะ ฝั่งสีน้ำเงินพยายามที่จะขยายนะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ วี เอ็กซ์ บินมา ต้องบินหนีก่อนนะ อืม มาตรงนี้โดนอพอลโลยิงโอเค ลงพื้นจับย่อส่วนนะฮะ แช่แข็งไปเรียบร้อยครับ อืม เทงุร่วงสอง โอ้โห double kill เรียบร้อย วี เอ็กซ์ ไม่รอดแน่นอนครับ แข็งนะฮะ เฮ้ย คือถ้าใช้คอปเตอร์หลายๆลำมาช่วยกันยิงมันก็จะแข็งเร็วนะ แต่ว่าถ้าหากว่าเป้าหมายแข็งแล้วนะ เราสามารถใช้คอปเตอร์แค่ลำเดียวในการ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้มันอยู่ในสภาพ อ่า แช่แข็งนี้ได้นะ อืม ไม่จำเป็นต้องใช้หลายลำนะ แต่ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห เล่นท่าเรือนะครับ ยาริมาแล้วนะ ตรงนี้ว่าไงครับ เข้าประชิด อื้อหือ ลงเก็บแร่ เอ้ย รถเก็บแร่พังแน่นอนครับ บึ้มเรียบร้อยนะ ตรงนี้มีริปไทออกมานะครับ แต่ว่าริปไทจะทันไหมฮะ โอ้โห แล้ว set waypoint ไว้ตรงนี้ด้วยเหรอ อื้อหือ ฝั่งสีน้ำเงินต้องใช้วิธีการหลอยนะฮะ อ่า เรียบร้อยครับ แล้วก็บึ้มไปนะฮะ ยาริ ยังไงก็ไม่รอดอยู่แล้วครับ แต่ตรงนี้ก็มีการ drop เทงุลงมาอีกนะฮะ สองตัวเลยนะครับ ดักหน้าดักหลัง อ่ะ สามตัวครับตรงนี้ด้วยนะ โอ้โห ต้องดึงรถเก็บแร่มาซ่อมแซมนะ ส่วนฝั่งสีแดงยังไงครับ ตรงนี้มีเรือพิฆาตมาแล้วนะฮะ โอ้โห เล่นทับน้ำด้วยนะฮะ จังหวะนี้ อ่า จริงๆก็เล่นมาตั้งนานแล้วแหละ <laughs> เพิ่งจะจับนะฮะ เพิ่ง อ่า กล้องเพิ่งจะจับนะฮะ ประมาณนั้น แล้วตรงนี้เทงุ โอ้โห ทิ้งดิ่ง drop ลงมานะฮะ โหม่งพื้น แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ขึ้นฟ้าก็โดนอพอลโลไล่ยิงสิครับ อพอลโลนี่ speed มันเยอะกว่าเทงูอยู่แล้วนะฮะ โอ้โห แล้วเลือดแดงด้วย ร่วงไปนะครับ เรียบร้อย บึ้มนะฮะ ว้าว โอเค ประมาณนี้ แต่ว่าฝั่งญี่ปุ่นเนี่ย อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นสิ่งที่ผมสังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะ ถ้าคุณใช้ เอ่อ Top Secret Protocol อันเนี้ย Dishonorable Discharge เนี่ย มันจะ มันจะทำให้พวก อ่า ยานบินเนี่ย มีโอกาสที่จะ เอ่อ อะไรนะ ตายแบบร่วงลงสู่พื้นนะมากกว่านะ มากกว่าแตกกลางอากาศนะ อ่า นั่นแหละ แต่ว่าตรงนี้นี่เรือพิฆาตเข้ามาแล้วยังไงครับ เอามายิงรถเก็บแร่เหยียบไม่ได้ด้วยนะจังหวะนี้ โอ้โห แล้วเปิดเกราะแบ็คโฮ เปิดทำไมครับเนี่ย ไม่มีประโยชน์นะฮะ ตัวเองอยู่คนเดียว อือหือ ตรงนี้ อ๋อ เปิดเผื่อเพื่อน โอ้โห ไม่ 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 ไม่ทันแล้วครับ จังหวะนี้ บึ้มแล้วนะฮะ เรียบร้อยครับ โอ้โห ชิ้นส่วนก็ลงน้ำไปนะฮะ อือหือ ตรงนี้ โอ้ ตัวนี้คิดว่าน่าจะโดนเหยียบหรือว่าโดนสอยร่วง ไม่แน่ใจ แต่ดูทรงแล้วเกมนี้อาจจะยาวหน่อยนะฮะ เออ ข้อเสียของด่านนี้อย่างหนึ่งนะสำหรับคุณอะไรนะ ฝั่งสีแดงเขาชื่ออะไรนะ The Final Boss นะฮะก็คือจุดเกิดมันอยู่ไกลกันมากเลยนะแต่ว่าตอนนี้ Dark Nage ขายฐานใหญ่อีกแล้วนะ Construction Yard นะครับลานก่อสร้าง โอ้โห เงินหมด เพราะว่าฝั่งสีแดงนี่ก็ป่วนใช้ได้เลยนะ ใช่ไหมไหนขอดูซิ Dark Nage อ๋อเงินก็ตั้งสองอ๋อเขาขายนะ ก็เลยได้ตังค์คืนมา โอ้โห มันก็ขึ้นมีไฟด้วยนะเนี่ย ว้าว โอเค แต่ในมุมมองของคุณ The Final Boss ก็ยังเห็นว่ามีอยู่นะเมื่อกี้นะครับผมแล้วตอนนี้ไว้ไงเอ่ย สีแดงมาแล้วนะครับ มีเรือพิฆาตมาอีกหนึ่งลำนะฮะ มีอีกสักลำไหมยังนะยัง ต่อสนามบินตรงนี้ โอ้อ่า ตรงนี้ อ๋อ โอเค สามารถสร้าง unit tier สองได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในระยะการส่งข้อมูลของฐานใหญ่อยู่นะ อ่า นี่บอกไว้เผื่อมือใหม่เข้ามาดูนะ ใครอยากเล่นฝั่งพันธมิตรนะฮะ คุณต้องระลึกไว้เสมอนะครับว่า ถ้าคุณจะขึ้น tech tier สองเนี่ย คุณต้องใช้ construction yard ในการอัปเกรดตรงนี้นะ แต่ว่านี่นี่ max clearance นี่คือขึ้น tier สามนะฮะ อ่า นั่นแหละ ถ้ามี construction yard หรือว่า command hub อยู่ใกล้ๆนี่ ฐานของคุณ อ่า พวกฐาน production ก็จะสร้างได้แค่ tier หนึ่งนะ ตอนนี้ฝั่งสีแดงมาแล้วนะครับผม อือหือ ก็มีสีน้ำเงินมาด้วยนะฮะ เทงูอุ้ยร่วงเรียบร้อยครับ ผมว่าต้อง จี จี แล้วล่ะ จังหวะนี้ไม่น่าไหวนะฮะ โอ้โห แล้ว วี เอ็กซ์ อื้อหือ เสียดายเรือพิฆาตมากเลย เมื่อกี้เปิดกรอบ Black Hole น่าจะเป็น เออ น่าจะแตกเพราะว่าโดน โดนดูด อ่า ลูกกระสุนของ วี เอ็กซ์ ไปนะฮะ เรียบร้อยครับ ลงมา โอ้โห มียิงลำแสงแช่แข็งลงมาจากฟ้าอีกนะฮะ แล้วตรงนี้มีเทงูเข้ามา ไม่น่ารอดนะครับ เทงู เรียบร้อยครับ ร่วงหมดเลยนะ แล้วก็บึ้มนะครับ อื้อหือ เดี๋ยวยังไง จังหวะนี้ ฝั่งสีแดงแช่แข็งต่อเลยนะฮะ มีเทงูเข้ามาอีกนะครับ โอ้ อย่างน้อยสอยคอปเตอร์ร่วงได้ก็ดีนะฮะ ว้าว แต่ตัวเทงูมันก็ร่วงนะ โอเค Dark Nage the best ได้กดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะ อื้อหือ ทำให้ในตานี้นี่คุณ The Final Boss คะแนนขึ้นนำไปเป็น สองต่อศูนย์ นะครับผม อย่างเดือดเลยนะ แปด นาทีกว่าๆนะฮะ เกือบจะ เก้า นาทีนะฮะ โอเค สิ่งก่อสร้างทรัพยากร อันนี้น่าสนใจนะ ฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห ตรงนี้มีไขว้กันด้วยนะ และสุดท้ายสีน้ำเงินก็นำอยู่ดี แต่ก็แพ้อยู่ดีนะฮะ ว้าว โอเค ไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะ อ่ะ ตาที่สามนะครับ อยู่ใน map Fire Island นะครับผม ซึ่งคุณ Dark Nage the Best ใช่ไหม ใช่นะฮะ ก็เป็นญี่ปุ่นสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะ เล่นอยู่ฝั่งขวาบนนะครับ ส่วนตรงนี้ The Final Boss นะ อยู่ฝั่งซ้ายล่างนะครับผม คราวนี้กลับมาเป็นพันธมิตรสีเหลืองแล้วนะฮะ อ่ะ ซึ่งตอนนี้นี่คุณ The Final Boss เนี่ย คะแนนขึ้นนำไปเป็น สองต่อศูนย์ แล้วนะ อ่า ถ้าหากว่ารอบนี้ชนะอีกนี่ก็คือชนะเลยนะ ซึ่งผมจะไม่ spoil นะ อ่า ว่าเขาชนะหรือแพ้หรือเออทุย นั่นแหละ ไม่ spoil นะฮะ อ่า แต่เอาเป็นว่าถ้าฝั่งสีเหลืองชนะอีกทีก็คือจบรอบนี้นะ แล้วคุณ Dark Nage อาจจะต้องไปชิง เอ่อ รอบที่ รอบ อ่า อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ รอบชิงตำแหน่งที่สามนะ ประมาณนั้น เออ เพราะรอบนี้มันเป็น semi-final แล้วนะ นั่นแหละ ก็มาดูกันนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ Instant Dojo สร้าง Engineer มายึดบ่อน้ำมันนะครับ วิ่งมาตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีเหลืองยิงทิ้ง โอ้โห ใจไม้ไส้ระกำมากนะ ใจดำสุดๆเลยนะครับ ยิงทิ้งเลยนะ ไม่ปล่อยให้เหลือนะครับ โอ้ แล้วผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าตรงนี้มันมียอดเขาแหลมๆด้วย เออ ทำไมเขาสร้าง map อย่างนี้นะ อันนี้มันดูไม่เนียนเลยนะ จริงๆ อันนี้เป็น map Official นะ แต่แต่จะบอกว่า Official ก็ไม่เชิงนะ เออ จริงๆมันก็เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสองจุดหก แหละเวอร์ชัน fan-made นะ แต่ว่า ส่วนใหญ่ fan-made เขาไม่ได้มาแตะเรื่องภูมิประเทศนะ อันนี้น่าจะมาตั้งแต่ Official แล้วนะเนี่ย มันดู มันดูผิดธรรมชาตินะครับปกติ map Official เนี่ยต้องทำออกมาสวยนะ <laughs> เออ แต่ว่าตรงนี้นี่มันก็เออก็แหลมเหมือนกัน โอเค ปล่อยไปนะฮะอืม จังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินว่าไงครับ Dojo Rush นะฮะ ได้เล่นสักทีนะครับ เออ จะว่าไปปกติฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเล่น Dojo Rush นะฮะเออแต่ว่าก่อนหน้านี้นี่คือไม่ได้เล่นเลย เพราะว่าฝั่งสีเหลืองนี่คือเล่นแบบ รุกหนักนะฮะ หนักหน่วงมากแล้วตรงนี้ฝั่งสีเหลือง โอ้โห Peacekeeper เยอะมากนะฮะ แล้วมี Riptide เข้ามาเสริมทัพด้วยนะ สรุปฝั่งสีน้ำเงินผมว่าแตกหมดแน่นอนนะ ตรงนี้ โอ้ สีเหลืองเปิดโล่นะครับ ทหารเอาดาบมาสับไม่ได้แล้วนะ จังหวะนี้ว่าไงครับ สีเหลือง snipe ไปที่โรงทหารแตกเรียบร้อย ไม่เหลือนะฮะ แต่ว่ามีกำแพงขึ้นมาได้สองจุดนะฮะ เออ โอ้โห The Final Boss น่าจะเป็น ผู้เล่นม้ามืดนะฮะที่มาใหม่นะครับ ในรายการแข่งขันนะ ผมรู้สึกคุ้นๆอยู่นะว่าเขา เออ น่าจะ ผมน่าจะเคยเอา replay ที่มีคุณ The Final Boss เนี่ย มา cast อยู่นะ คุ้นๆนะจำไม่ได้นะ แต่รู้สึกว่าคุ้นๆอยู่ แต่ว่านั่นมันเป็นไม่ใช่ replay แข่งขันไง แต่ว่านี่มันเป็นเกมแข่งขันนะเนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์เลยนะ น่าจะเป็นผู้เล่นที่แบบเข้ามาแข่งขันใหม่ แล้วก็โอ้โหฝีมือดีมาก คุณ Dark Nage เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่ว่าเขาก็เรียกว่าไงล่ะ คือ ปกติเขาเล่นฝั่งพันธมิตรไง ผมไม่รู้ว่าคราวนี้เขาคิดอะไรเขาถึงมาเล่นฝั่งญี่ปุ่นนะฮะ ฝึกซ้อมหรือเปล่า แต่มาฝึกซ้อมในเกมแข่งขันนี่ก็เป็นรู้สึกแปลกๆหน่อยนะ <laughs> อ่ะฝั่งสีเหลืองนะครับมาแล้วนะฮะ โอ้โห ไม่ใช่ทหารแจ๊บนะฮะ แต่ว่าเป็น Peacekeeper นะครับ ปืนลูกสองคุณดูนะฮะ damage เยอะมากนะครับ snipe เข้าไปทีเดียวโอ้โหแตกเลยนะฮะ ไม่นานนะครับ ยิงอยู่ สองสาม ทีนะฮะ ด้วยจำนวนนะสิบคนนะ เพราะว่า Riptide หนึ่งคันเนี่ยมันจุคนได้ ห้าคนนะฮะ อ่า แต่ว่าตรงนี้นี่ทหารแจ๊บมาแล้วนะ สแปมจรวดอัดเข้าไปนะครับผม อัดใส่บ่อน้ำมันแล้วตรงนี้จะโดน splash damage ไหม บึ้มไม่โดนนะฮะ โอเค ระยะยิงถือว่าไกลกว่าระยะระเบิดนะ อ่า ส่วนตรงนี้ฝั่งสีเหลืองมายิงอีกแล้ว แล้วก็โดนสึนามิเหยียบไปนะ โอ้โห เล่น tier สองอย่างไวเลยนะ ก็ ก็จะไม่ไวก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเจออีก <laughs> เจออย่างนี้อีกแล้วนะ ยังไงก็ต้องขึ้น tier สองนะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีเหลืองมาแช่แข็งรถเก็บแร่ไปได้อีกนะ แล้วมี Vindicator บินมาทิ้งระเบิดไหมมีอยู่ นะ แต่ว่า อ่า ย้าย โอเค ย้ายเป้าหมายมาแล้วก็โดนไล่ออกไปนะ แล้วคันนี้ก็ยังแข็งอยู่นะ อืม ต้อง ต้องเลี้ยงเอาไว้นะ เลี้ยงไว้ให้มันแข็งงี้นะ ให้ Vindicator บินมาทิ้งระเบิดใส่แบบนี้แหละ เรียบร้อยแล้วตรงนี้ว่าไงครับ วี เอ็กซ์ โดนแช่แข็งไป ถ้าขึ้นฟ้านี่โดนอพอลโลยิงนะฮะ โอเค เรียบร้อยครับ นี่แหละ ความ ปั่นป่วน ความน่ารำคาญอย่างหนึ่งของฝั่งพันธมิตรนะฮะ คือกองทัพอากาศนี่แบบเพียบพร้อมมากนะฮะ <laughs> แล้วฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยคือมัน เขาเอ่อเป็นฝั่งที่ต้องพึ่งพาเรื่องของการแปลงร่างของ unit นะ สลับไปสลับมาระหว่างภาคพื้นกับภาคอากาศนะครับ แล้วก็โอ้โหคุณดาร์กเนต กดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะ ในเวลาสี่นาทีครึ่งโดยประมาณนะครับผม โอ้โห แต่ก็เดาได้ไม่ยากนะฮะ โดนมาขนาดนี้เป็นผมผมก็ยอมแพ้นะครับ สร้างกองทัพก็แทบไม่ได้เลยนะ คือโดยสรุปนะ อย่างที่เห็น คุณ Final Boss เนี่ย เขาเน้นไปที่การตัดกำลังทรัพย์ก่อนนะฮะ ไป harassment รถเก็บแร่นะฮะ พุ่งมุ่งเป้าไปตรงนั้นเลยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้คุณ Darknet เนี่ยสามารถสร้างกองทัพได้นะ ไม่มีเงินนะฮะ ประมาณนั้น ทำลายเศรษฐกิจก่อนครับ นี่แหละ ก็ถือว่าดีอยู่นะ โอ้โห สิ่งก่อสร้าง แล้วมันมาสุดที่เท่าไหร่นี่ สี่ สาม อ๋อ ประมาณนี้เหรอ โอเค ทรัพยากร ฝั่งสีน้ำเงินก็นำโด่งอีกแล้วนะฮะ แต่ว่าก็แพ้อยู่ดีนะ เออ สุดท้ายนี่ ก็ต้องมาดูนะว่าใครแบบเล่นสไตล์แบบไหน สามารถแก้ทางกันได้หรือเปล่านะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเกม rts เนี่ย ต่อให้คุณเก็บทรัพยากรได้เยอะก็ช่างนะ แต่ว่าถ้าคุณแก้ทางฝั่งตรงข้ามไม่ได้คุณก็แพ้นะ อย่างที่เห็นนะครับ สรุป คุณ Final Boss ก็ชนะในรอบนี้ไปด้วยคะแนน สามต่อศูนย์ นะฮะ ได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับผม ยินดีด้วยนะฮะ เย่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอได้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ